สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ น้ำหมากนะครับ องค์น้ำหมาก ไม่ใช่เป็นองค์ชานหมากนะครับเพื่อนๆเป็นองค์น้ำหมาก นะครับ เรียกว่า ผิวของท่านเนี่ยเหมือนน้ำหมาก ดังใน ทำเนียบพระสมเด็จองค์ดารา ท่านก็กล่าวว่าองค์น้ำหมากนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ เรียก ตามนั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นองค์ชานหมากเขาก็จะออกเนื้อหามวลสารคล้ายกับ ชานหมากนะครับ แต่องค์นี้เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ปูนเปลือกหอยสุก ผสมกับผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ จึงออกมาดู คลาสสิกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เหมือนองค์ ดังในตำนานนะครับเขาเรียกว่าองค์น้ำหมากนะครับ เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นเม็ด ของ กราบปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย ที่พ่อใหญ่มหาเอาไม้ชี้เนี่ย เป็นเม็ดเป็นกราบของปูนเปลือกหอยเลยนะครับ เพื่อนๆดูเป็นไงครับ สวยงามไหมครับเนี่ยดูซุ้มระฆังเขาโยนิดหน่อยนะครับนี่ ซุ้มระฆัง เป็นการม้วนยุบ หดเข้าไปด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะหวายผ่าซีกเลยนะครับเนี่ยเลือนลางนะครับ แล้วก็ ดูเนื้อเขานี่เหมือนลักษณะคล้ายงาช้างนะครับเพื่อนๆคล้ายงาช้าง ดูใกล้ๆเนี่ยเป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดแตกแยกเป็นแผ่นเล็กๆนะครับนี่เพื่อนๆ แล้วก็ ดูฐานเป็นไงครับฐานสิ่งนี้เป็นคมฝานนะครับ ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับเนี่ย เป็นคมฝานเลยนะครับ ดูแล้วคลาสสิกนะครับ ถ้าเราดูด้านหน้าอย่างนี้ลักษณะ องค์พระเนี่ย ซ้ายเราฝาองค์พระดูลักษณะเขาสะบัดหัวขึ้นนะครับ ดูเอียงขึ้นข้างบนเลยนะครับฐานมุมฐานเนี่ย แล้วก็เนื้อเกินเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ คล้ายกับองค์ครูเอื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูองค์ครูเอื้อในตำนานนะครับนี่เขาจะมีลักษณะคล้ายสะบัดปลายขึ้นอย่างนี้นะครับ เนื้อเกินขึ้นมาอย่างนี้เยอะนะครับองค์ครูเอื้อ ทีนี้เรามาดูซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังเนี่ยด้านในเนี่ยเขาไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆยุบแยกปริออกนะครับ องค์นี้ก็คลาสสิกนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูด้านบนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูด้านบนเห็นชัดนะครับเนื้อด้านในซุ้มระฆังเนี่ย เนื้อด้านในซุ้มระฆังเขาจะต่ำนะครับเนี่ยจะต่ำ เนื้อ ข้างบนซุ้มระฆังตัวนี้เขาจะสูงนะครับ จะสูงตัวนี้นะครับ ดูอีกลักษณะอย่างหนึ่งเขาก็จะ เนื้อเขาจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เขาค่อนข้างจะ มีส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ โดยเฉพาะเส้นขอบกระจก เส้นมะครับพิมพ์ นะครับ เขาก็จะปริแยกออกมาเห็นเพียงเล็กน้อยเห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเพียงเล็กน้อย แต่โดยรวมโดยกายภาพเขาเนี่ย เหมือนองค์ ดังในตำนานองค์น้ำหมากนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะฐานเขานี่จะใหญ่ดูสิครับนี่ดูกายภาพเขานี่ งดงามสมส่วนนะครับ แล้วก็เนื้อเกินเห็นไหมครับเนื้อเกินนี่ก็จะเหลือค่อนข้างเยอะขึ้นมาเห็นไหมครับ เราเห็นเกศนี่สะบัดพลิ้วจดที่ ซุ้มระฆังนะครับ เลือนลางนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะเกศเขานี่จะตกท้องช้างนะครับ ตกท้องช้าง ยุบไปหาเนื้อพระ ด้านใน สะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆังเห็นไหมครับนี่สะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆัง นะครับ เราจะเห็นลำคอนี่ลำไรนะครับเพื่อนๆนี่องค์นี้ มองด้านหน้าเนี้ยเห็นหูเรือนรางนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆหูเรือนรางนะครับ แต่ถ้ามองด้านข้างเป็นไงครับนี่หูเนี่ย เป็นลำเลยนะครับนี่ เราเห็นติ่งหูเลยนะครับ ดูสวยงาม แล้วก็เป็นลักษณะนะครับนี่ดูซุ้มระฆัง ดูซุ้มระฆังเขาเนี้ย แน่นมากเลยนะครับเพื่อนๆหน่วงมือนะครับ ส่องด้วยกล้อง 15x เนี่ย รูพุนเลยนะครับเป็นรูพุนทั่วองค์พระเลยนะครับ องค์นี้ องค์น้ำหมากนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกเช่นนั้นนะครับเพื่อนๆมีเวลาก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับองค์น้ำหมาก สมเด็จองค์ดังในตำนานนะครับ เราก็ดูข้างบนนะครับนี่ดูลักษณะ การปาดของเนื้อองค์พระนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยสวยงามนะครับโยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ ดูบนแล้วก็ดู ล่างนะครับ ดูขอบพระสิครับเพื่อนๆเนี่ย ปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับนี่ แล้วก็ดูด้านข้าง ด้านข้างนี่เขาไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆที่พ่อใหญ่มหาบอกข้างต้นว่ามันคลาสสิกนะครับองค์นี้ ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ องค์นี้บล็อกพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเพื่อนๆพิมพ์ใหญ่ชายจีวรพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ ลักษณะหน้าอกเป็นลำเลยนะครับเพื่อนๆแขนด้านขวาเราซ้ายของพระลักษณะทิ้งลงดิ่งลงนะครับ ส่วนแขนด้านซ้ายเราขวาของพระนี่จะโค้งงอเข้ารูปนะครับ ดู พระบาทเนี่ยตรงกับข้อศอกแขนนะครับเนี่ย ดูสวยงามนะครับเพื่อนๆดูเอกลักษณ์ แล้วดูด้านข้างเป็นไงครับเนี่ย เนื้อเนี่ยก็ ปาดไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย ปาดไปด้านหน้านะครับ ดูอีกมุมนะครับนี่ เป็นไงครับนี่รอย ปริแยกนะครับนี่ ปริแยกแตกของเขาเนี่ย ชัดเจนสวยงามนะครับนี่เพื่อนๆดูร่องสิครับ เป็นร่องแบบเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลัง ครูบาอาจารย์บางท่านว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนี่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับนี่ เป็นรูพุนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ผิวที่บอบช้ำนะครับเหมือนบางท่านก็เรียกว่าเหมือนสีช็อกโกแลตนะครับ ก็มีหลายท่านที่ตั้งฉายาให้ท่านหรือว่าเปลี่ยนดูเนี่ยครับ บางท่านก็ว่าผิวเนี่ย ผิว องค์น้ำหมากเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าสีผิวเหมือนสีช็อกโกแลตเนี่ยก็มีนะครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์บางท่านก็พาเรียกเช่นนั้นจริงๆนะครับจริง พ่อใหญ่มหาก็ได้ศึกษามานะครับนี่ ถ้าเราดูลักษณะอย่างนี้องค์นี้คลาสสิกนะครับเนื้อด้านบนเห็นไหมครับเขาจะค่อนข้างกว้างนะครับนี่ แต่เนื้อด้านล่างขอบล่างเขาจะแคบเข้ามานิดหนึ่งเห็นไหมครับเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับ ดูอย่างนี้นะครับถูกต้องไหมครับนี่เนื้อด้านบนเนี่ยเขาจะ กว้างด้านล่างนี่จะแคบนะครับแต่ลักษณะเนื้อเขาเนี่ยก็จะพุนนะครับนี่เป็นรอยเห็นไหมครับรอยปูไตนะครับ เรือนราง เป็นรูพุนเล็กๆนะครับนี่ แล้วขอบเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับขอบเขาเนี่ย ก็ปิแยกนะครับนี่ ขอบเขาก็ปิแยกออกนะครับนี่ปิแยก เนี่ย ขอบเขาปิแยกออกหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ คลาสสิกนะครับนี่ ขณะเดียวกันรูพุนเล็กๆนะครับ รูพุนเล็กๆก็เกิดขึ้นในองค์พระ มองเห็นไหมครับเนี่ย เรามองด้วยตาเปล่าเราก็เห็นนะครับครูบาอาจารย์บางท่านในสมัยก่อนนู้นนะครับเพื่อนๆ เขายังไม่มีกล้องส่องพระนี่บางทีท่านสัมผัสท่านรู้นะครับสมัยตั้งแต่ครู เอื้อสมัยตั้งแต่ลุงพุทธนะครับ บางครั้งท่านมองด้วยตาเปล่านะครับเพื่อนๆท่านมองด้วยตาเปล่าท่านจับท่านรู้เลยนะครับอย่างครูเอื้อท่านก็เคยชัดเจนท่านเดินดูในสมัยสนามพระที่ สนามหลวง สมัยก่อนนู้นนะครับ ที่หน้าศาลฎีกานะครับ ท่านบอกนะครับประวัติครูเอื้อท่านเดินนะครับเดินเห็นท่านก็จับท่านก็ดู ถ้าใช่ท่านก็หยิบเลยนะครับสมัยนั้น เห็นไหมครับแต่ว่าพวกเรามาในสมัยนี้ก็ต้องเทียบกับองค์ดังหรือไม่ถ้าไม่เทียบมิบางอาจเทียบองค์ดังก็ เทียบเคียงอาจจะคำว่าเทียบเคียงศึกษาเปรียบเทียบนะครับ ใกล้เคียงเทียบเคียงใกล้เคียงก็ดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูเนื้อ เนี่ยอย่างเนื้อด้านหลังเห็นไหมครับท่านปีแยกยุบย่นหด ยุบออกยุบเข้าเราก็เห็นอย่างนี้ครับ ยิ่งถ้าเราส่องด้วยกล้อง 1000x นี่ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆกล้อง 1000x เนี่ยครับแต่ปัจจุบันนี้เขา ดู 3000x 6000x แต่พ่อใหญ่มหาว่านะครับถ้าดูด้วยกล้อง 1000x นี่บางครั้ง อันนั้นเราอยาก ดูรายละเอียดนะครับ บางครั้งเนี่ย ดูแล้วมันเต็มตา มันแยกไม่ออกมันเห็นชัดมันก็รู้แล้วนะครับอันนั้นเขาต้องการเก็บรายละเอียด แต่ถ้าเราอยากจะ แบบบ้านๆนี่เราไปเจอ ในสมาคมในชมรมหรือว่าในตลาดหรือในกองประกวดนี่เราจะเอากล้อง 1000x ไปมันก็ใช้ที่ถูกต้องไหมครับ โดยหลักแล้วเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ เราจะเอากล้อง 1000x ไปมันก็แบบ ก็ไม่ได้นะครับมันก็ดูแบบตลกอ่ะ เราไปเจอพระในกองประกวดพระ สมาคมพระชมรมหรือสถานที่เขาจัดแลกเปลี่ยนดูซึ่งกันและกันเนี่ย จะเอากล้อง 1000x ไปมันก็ใช่ที่จะไปนั่งเจาะพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นหรือนั่งเอาเหล็กไหลดูดทุกองค์ เอาแม่เหล็กไปดูดหา เหล็กไหล กายสิทธิ์แร่ธาตุกายสิทธิ์มันก็ใช่ที่ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนแล้วแหละทีนี้เห็นไหมครับเพราะด้านหลังพระมันก็ ไม่ว่าจะเป็นเลียนแบบหรือว่าฝีมือชั้นสูงหรือว่าฝีมือแบบชั้นเทพอย่างเงี้ย ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแบบเซียนปราบเซียนนะครับ จึงมีเรื่องตลกเล่าขานกันนะครับ พ่อค้าพระลำดับหนึ่งหรือว่าเราเรียกว่าเซียนพระอันดับหนึ่งเนี่ยสั่งพิเศษมาเลย สั่งพิเศษชนิดที่ว่า หักปากกาเซียนเลยนะเซียนต้มเซียนเลยครับเซียนตัดเซียนเลยนะครับ คือสั่งทำพิเศษนะครับขายให้ คหบดีเศรษฐีไปนะครับ หลังจากนั้นมา3 ปีนะครับ ก็คือปล่อยออกไปนี่3 ล้านครับ หลังจากนั้น3 ปีนะครับ ขึ้นปีละล้านหลังกลับมาหาท่านนี่6 ล้านนะครับเพื่อนๆปล่อยไป3 ล้านนะครับหลังจากนั้นมา3 ปีนะครับ เป็น6 ล้านนะครับองค์นั้น รับมาเรียบร้อยนะครับพร้อมกับใบซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามีใบซื้อมาแน่นอนนะครับ พอซื้อไปแล้วนะครับเสียเงินไปแล้ว6 ล้านบาทพร้อมใบซื้อ วันดีคืนร้ายจับมานั่งส่องไปส่องมา เป็นลมเลยนะครับเพื่อนๆเซียนใหญ่ท่านนั้นนะครับหรือพ่อค้าพระ อันดับหนึ่งของประเทศนะครับเป็นลมเลยครับ เป็นลมเลยนะครับ ปรากฏว่าพระที่ซื้อมา6 ล้านเนี่ยเป็นพระของตัวเองนะครับ เป็นพระของตัวเองที่ทำไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ คือผ่านมือไม่รู้ว่าผ่านมือของใครบ้างนะครับองค์นั้นน่ะ ออกไป3 ล้านนะครับโอ้โหทำมาองค์นั้นไม่ถึง1,000 บาทนะครับสั่งทำมา แต่ออกไปใน3 ล้านนะครับไม่รู้ว่ากี่เท่ากำไรนะครับ วันเวลาผ่านไป3 ปีพระนั้นกลับมาหาเจ้าของเดิมนะครับในราคา6 ล้านบาท วันดีคืนร้ายมาส่องดูเป็นลมนะครับโอ้โหที่ไหนได้นี่มันพระเราทำมากับมือแต่ กิเลสมันบังตานะครับ กิเลสมันบังตา บาปกรรมมันบังตาต้องรับมาในราคา6 ล้านบาทขาดทุนนะครับ นี่แหละครับคือเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่าที่เป็นมาในหลายๆท่านก็ได้ยินเรื่องนี้นะครับ แปลกนะครับ หรือแม้กระทั่งบางขุนพรหมนะครับสมเด็จบางขุนพรหมเมื่อสมัยเมื่อ20 ปีก่อนนะครับ20 กว่าปีก่อนพ่อใหญ่มหาก็ ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ลาสิกขาก็เข้ามาศึกษาพระใหม่ๆนะครับ มีคุณตาท่านหนึ่งท่านไปนั่งดูพระกองนะครับกองละ10 บาทแถวท่าพระจันทร์นะครับ แถวท่าพระจันทร์ นั่งดู ท่านก็เอาไป1 องค์นะครับ1 องค์ แต่องค์ที่ท่านได้ไปนะ ท่านเป็นบางขุนพรหมนะครับเพื่อนๆเป็นสมเด็จบางขุนพรหมท่านได้ไป10 บาทนะครับ แต่เป็นพระแท้นะครับ หลังจากนั้นมาท่านมาปล่อยใน ไม่นานนะครับ ในราคา3 ล้านบาทนะครับ ท่านรับมา10 บาทท่าพระจันทร์แต่เป็นพระแท้นะครับบางขุนพรหมก็หลุดออกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ท่านต้องมีความจำเป็นต้องได้ใช้ท่านก็ถือว่า ชีวิตก็จากลำบากมานิดหนึ่งก็ ลืมตาอ้าปากได้ท่านก็ปล่อยไปในราคา3 ล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่ารับประกันเป็นเรื่องจริงอันนี้ครับพ่อใหญ่มาก็ มีหนังสือเขียนบอกด้วยนะครับเรื่องนี้ มีที่มาที่ไปชัดเจนก็เขาคงมาลงว่า ประหนึ่งว่าพระนะ มันอยู่ทุกที่ทุกเวลาทุก โอกาสที่เราจะเจอ อยู่ที่ว่าเราจะเห็นเราจะมองเราจะมีความรู้มากแค่ไหนนะครับเพื่อนๆแบบนั้นนะครับ เหมือนที่พ่อใหญ่มหายกตัวอย่างว่าเซียนพระซื้อพระตัวเองนะครับเป็นลมจับนะครับแล้วก็มาเจอ ตัวอย่างที่2คือกองละ10 บาทแล้วก็เป็นพระแท้อย่างนี้นะครับคือตรรกะมันต่างกันมุมมองมันตรงข้ามกันนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเรารู้แหล่งนะครับพระสมเด็จแท้เนี่ยหาว่าได้ไหมได้มีไหมมี แพงไหมไม่แพงถ้าเรารู้ที่นะครับอย่างพระแบบบ้านๆอย่างเงี้ยอยู่กับชาวบ้านอย่างเงี้ย ท่านรับมาท่านสืบทอดมาแล้วก็พูดคุยแล้วก็มีโอกาสแล้วก็เจอ มีอยู่ทุกที่นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่พ่อใหญ่มหามาพูดแบบ ไม่มีหลักฐานที่อ้างอิง พูดแบบเหมือน ไป ว่าแบบไม่มีข้อมูลที่อ้างอิงได้ เราไม่ได้ไปว่าเราไม่ได้ไปกล่าวใครนะครับแต่มันมีเรื่องเล่ามีมาในตำราที่ครูบาอาจารย์เขาก็มักจะ บอกเล่าสืบๆต่อๆกันมานะครับ ดังนั้นที่มาในตำนานที่มาในตำราก็องค์ความรู้นี่แหละครับ เราก็มีองค์ความรู้บางทีก็หนา หนา บาง จนมีคำหนึ่งว่า สมเด็จบางนางหนานี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาก็ ทุกคลิปที่พูดก็พูดมีหลักฐานพูดแล้วอ้างอิงพูดแล้วมีที่มาที่ไปพ่อใหญ่มหานี่ชอบเล่าเรื่องนะครับเพราะว่าตัวเองก็ไม่ใช่ เซียนพระอยู่แล้วนะครับไม่ใช่พ่อค้าพระโดยเป็นผู้สะสมศึกษาเล่าเรียนมาทางศาสนานะครับมุ่งมั่นตั้งใจ สืบทอดตามเจตนารมณ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จอยู่แล้วนะครับ ชอบเล่าเรื่องราวเปรียบเทียบหรือว่าอดีตหรือสมัยพุทธกาลอย่างนั้นนะครับพ่อใหญ่มหาก็มีความรู้ด้านนี้ ก็อาจจะมาด้านนี้นะเพื่อนๆก็ทนฟังไปหน่อยนะครับ <laughs> เป็นปริศนาธรรมนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกสมเด็จบางนางหนาก็นี่แหละครับ สมเด็จท่านบาง นางพญาท่านจะหนา ดังนั้นสมเด็จนี่ก็ประมาณไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆจะวัดค่าอย่างเงี้ยก็บางเนี่ย เห็นไหมครับด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างนี่แคบด้านบนกว้างอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ด้านบนนี่หนาด้านล่างนี่บางอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่การกดพิมพ์ การแกะพิมพ์การดึงออกจากพิมพ์ในยุคนั้นๆนะครับนี่ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ได้นำองค์ น้ำหมากนะครับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ